เอาเลยครับวันนี้อยู่ในเกม Dead Rails อีกแล้วนะฮะวันนี้เราจะมาสำรวจปราสาทแวมไพร์กันซึ่ง ผมจะใช้เจ้าแผ่นโลหะแทนเจ้าไอ้นั่นเลยกันนะครับกรงหนามคือมันไม่มีอ่ะเออทำไงดี ก็เลยคิดอะไรไม่ออกครับ เอาแผ่นเหล็กเนี่ยมากั้นไหม เราจะมากั้นหมาป่าครับ ไม่งั้นถ้าเราไม่กั้นเนี่ยหมาป่ามันจะออกมา ออกมาจากปราสาทอ่ะ ถ้าเรากั้นไว้มันก็จะออกมาไม่ได้ใช่ไหมล่ะ เกาะไหลเอาดีไหม ไม่ต้องเอาดีกว่าไม่ค่อยจำเป็น สิ่งที่จำเป็นคือยาครับยากับปืน ไปปืนเราพร้อมแล้วถ้าเดินทางมาถึง สี่หมื่น เมตรเมื่อไหร่เนี่ยก็เจอเจ้าปราสาทนะฮะ นี่ไงปราสาทโอ้ใหญ่มากเลย โอเคอย่าลืมอย่าลืมเออปราจักปราสาทมันกว้างมากนะ มันต้องใช้กรงหนามครับเราไม่มีกรงหนาม ผมผ่านมาหลายรอบแล้วไม่เจอเลยกรงหนามอ่ะ ไม่เป็นไร น่าจะเข้าไปได้อยู่นะ กดเซต กดเชื่อมไม่ได้สวยแล้ว กดเชื่อมไม่ได้ครับ โอเคไม่เป็นไร กดเชื่อมไม่ได้ก็ช่างมัน มันต้องใช้กรงหนามเท่านั้นนะ เวมไพร์มา อืม โอ้โหหมาป่าใจเกเรหมาป่าใจเกเร หมาป่าติดครับ โอ้ อย่าโหดอ่ะพันแผลก่อนโอ้ย พันแผลก่อนด่ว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 น พันแผลครับไม่ไหวแล้ว คือแวมไพร์มันจะโผล่มาเรื่อยๆถ้าเราไม่ออกจากปราสาทอ่ะออกมาก่อนครับไม่ไหว โอ้โห โอ้โห โอ้ มันมาไม่หยุด มันมาไม่หยุดมันมาไม่หยุด ไปครับถอยก่อนไม่ไหวแล้ว ถอยก่อนเลยด่วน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  ต้องเอายามาเยอะพอสมควรนะครับถอยก่อนกลับก่อนครับไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวยาเยอะเลย โอ้โหมืดแล้วอ่ะไปไม่ได้ครับต้องรอเช้าก่อน ถ้าไปเนี่ยมันจะไม่ดีเอา นี่แน่นี่แน่นี่แน่ เต็มเต็มบอกเลยเต็ม เชื้อเพลิงเต็มครับ ซอมบี้เยอะขนาดนี้ เดี๋ยวมันมาเลยครับรอดู หันหลังด้วย ไอ้เจ้าแวมไพร์มันชอบตุยหลังอะ อืมอืม ตายไป มันมีที่หลบไหมโอ้หมาป่าใจเกเร หมาป่าใจเกเร มันมาเยอะมันมาเยอะ มันมาเยอะเกินครับผม โอเค ฮิวยาฮิวยา ยาครับยายายา ยาด่วน ผมไม่เข้าใจทำไม ปุ่มยามันบั๊กนะฮะ แก้ด่วนนะครับบางอันมันใช้ไม่ได้เนี่ยผมต้องไปใช้อันอื่น เฮ้ยโอเคมันอยู่ข้างในครับมันอยู่ข้างในมันอยู่ข้างในตอนนี้เราได้อยู่ เราเราได้เปรียบครับเราได้เปรียบ มันอยู่ข้างในใช่ไหม เราก็ยิงจากตรงนี้ไปเลยอืม ตายซะ โอเค หมาป่าออกมาไม่ได้ แต่แวมไพร์ออกมาได้ คือปัญหามันอยู่ที่หมาป่านี่แหละครับมันเยอะเกิน มาแล้ว เก็บไปด้วยมา เอาไปขายหมด โอ้มันมาเรื่อยๆเลยฮะ เอ้ย โอ้หมาป่าหมาป่า ผมเข้าไปไม่ได้อะหมาป่าเจเกเรมันกันอะ ไอหมาป่าบ้าเอ้ยมันต้องมีคนล่อครับต้องเล่นหลายๆคน ถ้ามีคนล่อเนี่ยสวยอยู่นะน่าจะไปได้อยู่ ลูกศูนย์จะหมดแล้ว โอ้ ตายซะ หมาป่าโคตรถึกอะ ถึกมาก หมาป่าถึกเกินโอ้โอ้โอ้ไม่ไหวไม่ไหว ทำไมรู้สึกว่าปืนไรเฟิลสีนี่มันแรงกว่าวะสีทองไม่ได้เรื่องเลย ของเต็มเลยครับเดี๋ยวขอดูข้างบนนิดนึง ข้างบนมีอะไรไหมขอดูนิดนึง เฮ้ยมีอะไรเนี่ยโอ้ยดาบดาบ โอ้ยผมได้ดาบมาครับดาบอะไรไม่รู้โอ้ยเงินเงินเงินจั่วโอ้ยนี่มันเงินนอกเกมนี่หว่า เก็บมาให้หมดครับเก็บมาให้หมดรวยแล้วรวยแล้ว หวานหมูหวานหมู ผมได้ดาบแวมไพร์มา ไปเลยครับไปอยู่แล้ว ได้ดาบแวมไพร์มาชิ่งชิ่งไปก่อนนะพักพวกไว้เจอกัน ไปแล้วไม่อยู่แล้ว เฮ้ยแม่งดาบแวมไพร์อย่างเจ๋งอะสวยมาก มาเด้ อ๋อเนี่ยมันมันไม่มันไม่ spawn เนี่ยมันตายหมดแล้วไปฟาร์มด้านหลังได้เลยครับ สบายมาก โอ้โอเคคืนนี้ มืดมนครับมืดมนสีแดง มาพอดีเลยผมจะลองใช้เจ้าดาบ เวเลมไพร์ดูเวเลมไพร์อะไรวะ เวมไพร์ มานี่ มานี่ อืม อ๋อก็ดาบ โอ้เฮ้ยเดี๋ยวนะ ดูดเลือดเหรอ ดูดเลือดครับ ดูนะ นี่ ดาบดูดเลือดเฮ้ยดาบดีดาบดี ตายตายเป็นไงแวมไพร์ก็ต้องเจอกับอาวุธของแวมไพร์ ดาบดูดเลือด มา ตรงนี้ป้อมไม่ยิงไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าป้อมมันหมดกระสุนแล้วผมตั้งใจแหละ ผมตั้งใจให้มันหมดไป อ่ะแล้วนี่มันถามอยู่นี่วะเนี่ยเก็บมา อยากเจออีกมาหน่อยดิ อยากเจอ นี่นี่นี่ ยิงปืนดีกว่านะ เออแต่ว่าดาบมันไอ้นี่ไง มันดูดเลือดดาบดูดเลือดนี่เนี่ยโกงโกงมาก อยากโกงครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าช่องอื่นเนี่ย ทำได้แบบผมหรือเปล่านะผมเห็นช่องอื่นแบบได้ดาบมาไม่ทันได้ใช้ก็ตุยแล้วแต่ผมนี่ยังได้ใช้อยู่นะ เอ โอเคประมาณนี้ความสามารถของมัน เดี๋ยวคืนนี้ก็รอให้หมดก่อนนะ เราฟาร์มแวมไพร์รัวๆเลยแล้วก็เอาแวมไพร์ไปขาย มานี่ อืมอืม โอ้เดี๋ยวถ้าสมมติว่าตีรัวๆแรงๆเกินเนี่ยมันก็ฮิวไม่ทันเหมือนกันนะ บางทีมันฮิวไม่ทันครับ damage แรงเกิน คือตอนนี้ผมมีเงินเยอะมาก ชิวๆครับแต่ที่จะไม่ชิวคือด่านสุดท้ายเนี่ยจะผ่านยังไงดีวะ ต่อให้มีดาบแวมไพร์ก็ตามแต่ว่ามันเยอะมากเลยนะไอ้พวกปืนอะ ไอ้พวกปืนนี่น่ากลัวมากพวกโจร มันยิงปืนได้ดูดเลือดไม่ได้ดิ ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปป้อมต่อไปน่าจะมีของขายอยู่นะ ไม่มีอ่ะไอ้ลวดหนามไม่มีอีกแล้วไม่เป็นไรซื้อเกราะก็ได้ครับมา ใส่หมวก กดตัว E ใส่ชุดเกราะ ส่วนไหลเรามีแล้วนะฮะ มาชุดเกราะเราครบเซตแล้ว โอ้ยจอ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 มาครับโอ้เดี๋ยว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  ซอมบี้เยอะไปไหนวะเนี่ย ทันน่าจะทันอยู่นะ มาดิ ขึ้นมาขึ้นมา อ่ะทำไมไม่ขึ้นมาขึ้นมาไม่ได้หรอ โอ้โหเยอะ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  โอเค อยู่นี่นะ <laughs> อยู่นี่ก่อนค่อยเก็บครับคือลวดหนามผมมีอันนึงแล้ว แต่นั่นแหละครับตังค์เหลือเจ็ดบาทซื้อไม่ได้ ดูที่ตรงนี้มันต้องมีบ้างนะ โอ้ มีไหมตรงนี้ มีพวกแจกงแจกันเนาะ โอ้พี่อย่างเยอะ ผมโคตรเกลียดไอ้ตัววิ่งเร็วอ่ะ มานี่ พันยาก่อน ใจเอ๋ มียาเอามา มีดาบด้วยเว้ยนี่มันดาบอะไรวะเนี่ย ดาบขี่ม้าเอาดาบของโจรครับดาบของโจร ไม้กางเขนเออแต่ถ้าเราเอาไม้กางเขนไปมันช่วยอะไรได้อะ ใช่ไหม เอามาก่อนเถอะ อย่างน้อยมันอาจจะช่วยอะไรก็ได้ คือมันเอาไปขายไม่ได้แล้วเดี๋ยวมันถึง แปดหมื่น เมตรแล้วครับ แปดหมื่น ไมล์แล้วมันทำอะไรไม่ได้แล้ว อันนี้ก็ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ มีแผ่นเหล็กมีปืนเก็ตลิงโอ้ ดีอยู่นะ ตั้งโอเคส่วนมาเนี่ย <laughs> ทิ้งไปเลย <laughs> ทิ้งไปเลยลาก่อนนะพวกเกะกะครับ เดี๋ยวตอนท้ายมัน ขวางทางเอาทิ้งไปก่อนครับ จะได้ไม่มั่ว โอเคเชื้อเพลิงเต็มแล้วไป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  มันเป็นอะไรเนี่ยพอมาถึง แปดหมื่น ไมล์มันจะมืดตลอดเลยนะ โคตรเกลียดเลย มืดอีกแล้วครับ โอ้ ไหวไหมเนี่ย ไม่ไหวก็ไม่ไหวก็ต้องไหวครับจังหวะนี้ อย่าลืมครับดาบแวมไพร์ โอ้ยิงมาแล้วยิงมาแล้วโอ้ยิงอะไรอะยิงอะไรอะโอ้ยยิงอะไร เตรียมตัวครับผมเตรียมตัว one two three one two three ดึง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  มานี่จ้ะมานี่จ้ะ กดเปิดก่อน จึ๊บโอเคโอ้โหสี่นาทีวัดเตอร์วัดวัดวัดเดี๋ยวนะสี่นาทีเลยเหรออะไรเนี่ยเอง เองจะโหดไปไหนเนี่ยผ้าพันแผลครับผ้าพันแผลแล้วมันใช้ไม่ได้อีกแล้วครับผมผ้าพันแผลใช้ไม่ได้อีกแล้วครับเป็นอะไรวะเนี่ยหานายเป็นอะไร โคตรเกลียดเลยผ้าพันแผลใช้ไม่ได้เนี่ย นะครับอัปเดตใหม่มาปรับด้วยนะ มันก็ยิงมาอยู่ได้ เฮ้ยหยุดบ้าได้แล้วพวกบ้าหยุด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  โอเคเราอยู่บนนี้ได้ครับอยู่บนนี้ปลอดภัยรอไป โอ้โหสามนาทีสิบเก้า เกินไปว่ะพี่น้อง พี่น้องชาวไทย เอาเดเอาเด ยิงสู้เว้ย โอ้ลูกศูนย์หมด สวยแล้วครับ เอา <laughs> ดาบแวมไพร์ ดาบแวมไพร์ดูดเลือดสู้ดูดเลือดสู้เอาดิวะ เอาดิ ดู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  โอ้ยตัวปืนน่ารำคาญมากเลยอ่ะ โอ้ยหลบครับอยู่นี่ปลอดภัย ผมอย่างเกลียดเลยตัวปืนเนี่ย อย่าสองทีครับอย่าสองที อดทนนิดเดียว ผมว่าดาบแวมไพร์โกงมากนะ มันดูดเลือดอะดูดเลือดหมาป่าได้จุบๆรัวๆเลยแต่ว่านั่นเลยครับ ถ้าหมาป่ามายี่สิบตัวก็ไม่ไหววะ <laughs> เฮ้ยเช้าแล้วเช้าแล้ว โอเคเล่นง่ายนิดนึง โอ้ ไปครับ โอ้โจรเยอะแล้วโจรมันนั่งตรง <laughs> มันนั่งตรงปืนเก็ตลิงผมไปแล้วอ่ะ ยิงแม่งเอาดิ เออติดรถไฟไม่ต้องมา อืม อืม อันนี้ผมมีชุดเกราะด้วยนะ อ่ะลูกศูนย์หมดแล้ว ผมมีชุดเกราะด้วยมันก็เลยดูแบบ โหดนิดนึง ถ้ามีชุดเกราะไม่อยากจะคิดสภาพเลยนะ นี่มีชุดเกราะปิ้งครับยิงไม่เข้า มาดิ มาดิ ตายหมดครับ เหลือแต่ข้างหลังนู่น ไหวไหมไหวไหมลูกพี่ เอ้ยยิงไกลขนาดนี้เหรอลูกซองโคตรโกงอะสะพานกำลังลงมาแล้ว ผมจะผ่านแล้ว ผ่านแบบหล่อเท่อะมีดาบแวมไพร์ด้วยอะนี่มันดังโจรเลยนี่หว่ามีมีธงด้วยครับเพิ่งสังเกต ผ่านแล้ว เย้ อ่าอ๋อแค่ลอยเฉย รอข้างบนนั้นก็ได้ดิ เออ easy ครับผมผ่านแล้วก็สำหรับคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับ ลำบากมากเกมนี้แล้วอัปเดตต่อไปครับผมวันนี้ไปเลยครับแล้วเจอกันในคลิปหน้า